ปิดเลยปึ๊บ อุ้ยล้นทุกคนปิดไปได้ มันอ้วน เอาไปเยอะดีกว่าเอาไปขาดนะคะ ขอแค่มันไม่เยอะจนขนาดต้องขน สามสี่ รอบ
เชื่อว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ ก็คือตั้งใจเตรียมตัวให้ลูกคลอดออกมานะคะ แล้วก็ราบรื่นค่ะ
ตอนนี้คือปิดกระเป๋าไม่ได้ เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ กลับมาพบกับช่อง Ducky Diary อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จาก เอ่อการรีวิวเครื่องดนตรีหรือว่าเอ่อสัตว์เลี้ยงนะคะ มาเปลี่ยนเป็นโหมดคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่าเมมนะคะแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกทันทีเลยนะคะ ก็คือลูกติดไวมากนะคะ ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ อายุครรภ์นะคะอยู่ที่ สามสิบหก วีคกับอีก สี่ วันค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เมมก็จะมา รีวิวนะคะ การเตรียมของแพ็คของนะคะ เพื่อ ไปโรงพยาบาลเพื่อเตรียมคลอดน้องนะคะ
ก็คือขอเกริ่นก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็คือแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยค่ะเขาจะมีให้เราหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องปั๊มนมนู่นนี่นั่นมีให้หมดเลยแต่
ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เราจะต้องเตรียมเองนะคะ รายละเอียดในแต่ละโรงพยาบาลก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แม้จะเป็นโรงพยาบาลรัฐเหมือนกัน จะขอแบ่งออกไปอย่างนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่งนะคะ เราถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนค่ะ เช่น พ่อแม่ตายาย ญาติพี่น้อง หรือคนที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็ สองค่ะ เอ่อ ดูในอินเทอร์เน็ต YouTube รีวิวต่างๆค่ะ แล้วก็วิธีที่สามนะคะ ก็คือศึกษาจากผู้ที่คลอดโรงพยาบาลเดียวกับเรานะคะ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม คือถ้ารู้จักเนี่ยยิ่งง่ายเลย จะได้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะคะ แยกของนะคะ ออกเป็นสองหมวดหมู่ใหญ่ ของก่อนคลอดนะคะ กระเป๋าเป้เล็กๆนะคะ ที่เตรียมเข้าห้องคลอด
ถ้าเกิดว่าเราฝากครรภ์พิเศษเขาก็จะให้กระเป๋าเป้มาเลยเป็นชื่อหมอเลย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าไปถึงเนี่ยเราสามารถเออเดี๋ยวพยาบาลเขารู้กันเองว่าเขาจะต้องโทรหาหมอเบอร์นี้นะคะเอ่อวิธีที่จะคลอดนะคะ ก็คือจะเป็นวิธีเหน็บยาค่ะเหน็บยาเพื่อกระตุ้นคลอดโดยธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมของไปด้วย คืออันนี้จะยากกว่าผ่าคลอดนิดนึง เพราะว่าผ่าคลอดเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะคลอดกี่โมงเมื่อไหร่วันไหนนะคะ แต่ว่าพอกระตุ้นการด้วยการเหน็บยาเนี่ยบางทีมันตอบไม่ได้เลยว่าเราจะคลอดเมื่อไหร่นะคะ บางคนเนี่ยนานสุดเจ็บคลอดสองวันเลย หรือบางคนก็เร็วบางคนก็ช้าแล้วแล้วแต่
เพราะฉะนั้นของที่เราจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ก็จะต้องเผื่อข้ามวันนะคะ ของที่เขา request นะคะ ไปด้วย ก็จะมีผ้าห่อตัวหนึ่งผืนค่ะ อันนี้เป็นผ้าห่อตัวหนึ่งผืน แพมเพิร์สสองค่ะ แพมเพิร์สเด็กสอง ไซส์ newborn แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เสื้อแบบผูกหน้านะคะ ของนะคะ สำหรับเผื่อการข้ามคืนนะคะ ก็ต้องมีของอาบน้ำของแม่นะคะ ก็จะเตรียมกระเป๋าอาบน้ำไว้เลยนะคะ เป็นกระเป๋าเล็กๆแบบนี้ ก็จะมีพวก
แปรงสีฟัน ลิปบาล์มนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ สบู่
โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็พวกยาสีฟันหลอดเล็กๆอย่างนี้นะ
ค่ะ ก็คือเตรียมเอาไว้เผื่อว่ามันข้ามวันนะคะ แล้ว เรารอนานก็ต้องมีมีการอาบน้ำ
อ่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็จะมีเครื่องอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัวนะคะผืนเล็กๆก็พอ แล้วก็เสื้อผ้าลูกนะคะ ของใช้ลูก ที่เตรียมจะเอ่อที่เตรียมให้เขาใส่ออกมาจากห้องคลอดนะคะ
เอกสารนะคะที่เราจะต้องให้พยาบาลนะคะ ตอนที่เราจะคลอดนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ก็คืออย่างละสองฉบับค่ะ แล้วก็สมุดฝากครรภ์นะคะ เพื่อแจ้งเอกสารรับรองการเกิดนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเอาไปยื่นที่อำเภออีกทีนึง
แต่ว่าเมมนะคะ กลัวมันยับนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปในนี้ด้วยนะคะ ก็คือจะหยิบหยิบไปทั้งแฟ้มอย่างนี้เลย เราก็จะเตรียมแฟ้มเอาไว้นะคะ มีทุกอย่างเลยสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเอ่อสำเนาทะเบียนสมรส เพื่อที่จะเตรียมไปแจ้งเกิดน้องจะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมาเผื่อว่าเอกสารมันขาดนะคะ คือเตรียมไว้หลายๆชุด แล้วก็เอาไปยื่นได้เลย อันนี้กะว่าจะให้แม่ให้แม่เราให้แม่เมมนะคะ ที่เป็นคุณยายเนี่ยเออถือไปให้ด้วยค่ะ
ทีนี้นะคะมากระเป๋าหลังพักฟื้นค่ะ หลังจากที่เราคลอดน้องแล้วนะคะ ก็จะขอแบ่งเป็นสามหมวดหมู่ใหญ่ๆนะคะ ก็คือของแม่ของลูกแล้วก็ของสำรองค่ะ สำรองใช้ในรถค่ะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มด้วยของของแม่ก่อนนะคะ ของแม่นะคะที่ที่จะต้องเตรียมไปแน่ๆนะคะ ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยไปเข้าค่ายนะคะ ก็จะมีผ้าขนหนูเสื้อผ้าใส่กลับนะคะเออเสื้อผ้าใส่กลับเนี่ยก็จะเน้นเป็นที่มันมีกระดุมหน้านะคะ ง่ายต่อการเปิดให้นมลูกระหว่างทางนะคะ แล้วก็มีชุดชั้นในให้นมนะคะ มันสามารถแกะกระดุมแกะกระดุมออกมาได้นะคะ เพื่อให้นมน้องนะคะ กางเกงกางเกงชั้นในค่ะ ก็กางเกงในนะคะ ก็คือให้เน้นเป็นแบบเอวสูง เผื่อว่าเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคลอดไม่ได้ เราอาจจะต้องผ่านะคะ มันจะได้ไม่ไปกดทับฝีเย็บเนาะ ผ้าคลุมให้นมเผื่อว่าเราอายคุณหมอหรือพยาบาลที่เข้ามาระหว่างพักฟื้นนะคะ ก็สามารถใส่ได้
หรือถ้าอย่างแย่นะคะ เราไม่สามารถจองห้องพิเศษณวันนั้นได้ เราอาจจะต้องไปนอนห้องรวมก่อนนะคะ แล้วก็จะได้แบบเป็น private นิดนึงเนาะ
ต่อมา
ผ้ารัดท้องนะคะ เป็นคอเซ็ตรัดท้องเพื่อพยุงตัวคุณแม่เอง แผ่นซับน้ำนมนะคะ อันนี้เมมก็เอาไปแค่สิบชิ้นนะคะ กล่องมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เอาไว้แปะกับเสื้อในนะคะ คือเหมือนผ้าอนามัยเลย แต่แค่เอามาแปะตรงหน้าอกแทนนะคะ ป้องกันน้ำนมที่มันแบบไหลเยิ้ม อ๋อ มีผ้าอนามัยที่ใช้หลังคลอดนะคะ มาสามแบบเลยค่ะ ก็จะมีแบบกางเกง อันนี้เป็นแบบ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าแบบห่วงได้ไหมนะคะ อันนี้ของยี่ห้อไคลี่นะคะ คนรีวิวเยอะมากว่ามันดี มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ซึมซับดีนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าอนามัยแบบห่วงค่ะ อันนี้ก็ คืออันนี้ราคาไม่แพง เป็นเป็นแบบห่วงยุคก่อนๆเลยที่มันจะมีห่วงคาดรอบเอวนะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือมัน มันไม่ค่อยซึมซับน้ำได้ดีนะคะ
เออแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเอาไปเยอะหน่อยนะคะ คือเอาไปทั้งหมดเลยหนึ่งแพ็คเนี่ยมีสิบชิ้นเอาไปทั้งหมดเลยสิบ ส่วนอันนี้ของไคลี่นะคะ เป็นผ้าอนามัยแผ่นใหญ่นะคะ ก็จะเอาไปแค่สองชิ้นเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็แบ่งลงมาในนี้แล้วเรียบร้อยสองชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบกลางคืนเออแบบกางเกงนะคะ อันนี้กะว่าใส่นอนยาวๆ ก็คือใส่แค่ตอนกลางคืน
ไปเลย
สิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะอันนี้เมมไม่ได้เอาอะไรไปเยอะนะคะ เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมาย แต่ว่าก็ต้องแต่งเพื่อความแบบกระชุ่มกระชวยแบบทาปากนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็จะมีเอ่อโรลออนนะคะ มี กิ๊บหนีบผมใช่ไหมเขาเรียกกิ๊บหนีบผม มีหวีเล็กนะคะ มีครีมทาท้องด้วยนะคะ ลิปสติกค่ะ ลิปบาล์มนะคะ แล้วก็ครีมทาหน้าทั่วไปค่ะ แล้วก็ครีมบำรุงหน้านะคะ ก็จะเอาเป็นตัว tester นะคะ ไปทั้งหมดเลย เนื่องจากว่าเออตัวขวดใหญ่มันค่อนข้างหนักนะคะ ก็เอาไปเล็กๆแค่นี้พอเราไม่ได้อยู่นานนะคะ
แล้วก็อีกสิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะก็คือเอ่อครีมทาหัวนมนะคะ อันนี้คนแนะนำเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยลดการเสียดสี
เนื่องจากว่าลูกเนี่ยจะต้องดูดนานแล้วก็ยังเข้าเต้าไม่เก่งนะคะ ก็ตัวนี้จะช่วยลดการเกิดแผลได้ค่ะ
ซึ่งแพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะของยี่ห้อลามูนนะคะเคลมเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น food grade นะคะ สามารถทานได้เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ เมื่อเราทาลงไปนะคะ ลูกสามารถดูดจากเต้าได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ไม่ต้องเช็ดออกค่ะ ในยุคโควิดอย่างนี้นะคะ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ป้องกันโควิดนะคะ ก็จะมีแมสค่ะ แบ่งไป สิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ ฉีดพ่นตามพื้นผิวไม่ได้เอาไปเยอะค่ะ เอาไปแค่เล็กๆพอ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็จะมีพวกกล้องถ่ายรูปนะคะ ก็ชาร์จแบตไปให้เรียบร้อยเลย เอาไว้เก็บภาพ moment ต่างๆนะคะ ของลูกเราตอนเกิดมาค่ะ ทีนี้นะคะ ฝั่งของแม่จบไปแล้วนะคะ มาต่อที่ฝั่งของลูกบ้างนะคะ จริงๆฝั่งของลูกเนี่ยเยอะกว่าของแม่อีกนะคะ ก็เออเมมจะทำจะทำทุกอย่างนะคะ อัดเป็นแพ็คๆชิ้นๆเอาไว้อย่างนี้นะคะ โดยจะใช้ถุงซิปล็อกค่ะ สองอัน สองแบบ
ก็คือของ Moppy นะคะ กับของ Hello Kitty ค่ะ เอาไว้แยกประเภทเฉยๆโดยสีชมพูเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกชุด อันนี้ก็ใส่พวกอุปกรณ์
เริ่มด้วยผ้าอ้อมค่ะ คือผ้าอ้อมเนี่ยบางโรงพยาบาลเขาก็มีให้ บางโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้มีให้นะคะ ยิ่งเป็นยุคโควิดด้วยเขาอาจจะไม่อยากให้เราใช้ร่วมกันนะคะ
อันนี้นะคะเมมเอาไปทั้งหมด สิบ ผืน เป็นผ้าอ้อมสาลูแบบเอาไปทุกขนาดเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบ นะคะ สิบ ผืนเอาไปเผื่อว่าเออลองคอพาดบ่าหรือแบบ หรือห่อตัวน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นโหมดของเครื่องแต่งกายของลูกเรานะคะ ก็จะเอาผ้าห่อตัวนะคะ ไปอีกสามผืน ไม่รู้หรอกว่าอยู่นานแค่ไหนนะคะ เผื่อเผื่อเปลี่ยนเอาผ้าห่อตัวสามผืนค่ะ เสื้อแบบผูกหน้านะคะ เอาไปทั้งหมดสี่ตัว ชุดใส่วันกลับบวก prop นะคะ ก็จะมีเครื่องหัว ถุงเท้าถุงมือ ชุดอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแบบเป็นชุดน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปให้น้องใส่กลับนะ แล้วก็จะต้องมีผ้าห่มนะคะ ผืนเล็กสำหรับลูกค่ะจากนั้นนะคะก็จะต้องมีผ้าเช็ดตัวของเด็กน้อยนะคะ เผื่อสองผืนเช่นกันค่ะ เผื่อว่าน้องแบบอึแตกหรืออะไรอย่างนี้ เผื่อว่ามันเปื้อนนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแพมเพิร์สเด็กนะคะไซส์ newborn นะคะ ซึ่งคิดว่าตัวนี้น่าจะใช้เยอะมาก ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งน้องเขาจะถ่ายขับถ่ายเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะเอาไปเผื่อด้วย อันนี้ก็คือไซส์ newborn ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องอาบน้ำเด็กแล้วก็พวกสำลีค่ะ ก็จะที่เอาไปนะคะก็จะมีเอ่อ ครีมอาบน้ำเด็กนะคะของอองฟองค่ะ มีมหาหิงแบบใหม่นะคะ เป็นมหาหิงที่ไม่ใช่สีน้ำตาลนะคะ เป็นเนื้อเจลแบบใหม่ แล้วก็กลิ่นมิ้นท์ค่ะ ไม่ไม่เหม็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เหมือนสมัยเราที่แบบกลิ่นชวนจะอ้วกนะคะ
แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะหินกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยี่ห้อวิทยาสมค่ะ
แล้วก็มี baby oil นะคะ เอาไว้ใช้หลังอาบน้ำนะคะ เป็นแทนโลชั่นไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเริ่มแข็งแรงแล้วเราค่อยไปใช้โลชั่นเด็ก ฟองน้ำอาบน้ำค่ะ คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีที่อาบน้ำให้นะคะ แต่ว่าเราต้องเอาเครื่องอาบน้ำไปเอง แล้วก็มีผ้าก๊อซ sterile นะคะ อันนี้อาจจะเอาไว้ใช้แบบทำความสะอาด เช็ดลิ้นเช็ดฟันน้องนะคะ นี่มีหวีด้วย หวีเล็กๆ เผื่อว่าลูกเกิดมาผมเยอะ เดี๋ยวไม่สวยนะคะ แล้วก็ cotton bud จิ๋วค่ะ cotton bud เล็กๆ
เรื่องการใส่ถุงนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยแพ็คเอาไว้ให้เป็นชิ้นๆเพื่อให้มันสะอาดนะคะ แล้วก็หาหมวดหมู่ง่ายด้วยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ วางไปเลยโหคือคือฝั่งลูกอะแน่นมากทุกคน คือกระเป๋าตรงขึ้นมาเลย
แล้วก็มีอันนี้จะเอาไปแทนเป็นหมอนข้างน้องค่ะ เพราะน้องยังตัวเล็กอยู่ก็เลยเอาไปแค่เล็กๆพอ
ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือผ้าเปียกนะคะ เอาไว้เช็ดอึน้องนะคะ บางคนเขาก็อาจจะถนัดใช้สำลีนะ ของแม่กับของลูกนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นของที่เตรียมไปเผื่อค่ะ ก็คืออุปกรณ์ปั๊มนมทั้งหลายนะคะ เครื่องปั๊มนมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไหล่ปั๊มนมค่ะ ที่นึ่งฆ่าเชื้อทั้งหมดแล้วค่ะ
อันนี้ถามว่าทำไมต้องเอาไปเผื่อ เพราะว่าเผื่อว่าลูกเรานะคะ เกิดมาแล้วได้อยู่ตู้อบหรือแบบไม่แข็งแรงแล้วเขาไม่ได้อยู่กับเรานะคะ ก็อาจจะต้องปั๊มนมไปให้เขาทานด้วยนะคะ อันนี้ก็เอาใส่รถไว้เฉยๆไม่ได้หยิบขึ้นไปเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นค่อยค่อยมาหยิบที่รถละกัน จะได้ไม่พลุงพลังเป็นพอฟาง
แล้วก็อันนี้ก็เป็นนมขวดเล็กค่ะ สองขวด ที่นึ่งแล้วเช่นเดียวกันค่ะ เอาไปเผื่อ ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็น ถุงเก็บน้ำนม เผื่อว่าเรามีนมเยอะนะคะ เราก็จะกระตุ้นกระตุ้นดูดกระตุ้นเก็บเอาไว้นะคะ
คือบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้เอาขวดนมไปเลย เพราะว่าเขาเน้นนมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าเมมก็จะเอาไปอยู่ดี
เผื่อเผื่อเอาไว้เผื่อฉุกเฉินนะคะ
บางโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อนเล่าให้ฟังว่าถึงกับแบบ คือต่อให้นมไม่ไหลก็จะไม่ให้ลูกกินเด็ดขาดเลย จนกว่าแบบพอลูกเข้าเตาจนกว่าจะเข้าจนกว่าน้ำนมจะไหลอ่ะเพื่อนบอกสงสารสงสารลูกมากนะคะ
ก็จะใส่ลงไปในกระเป๋านะคะ ที่เก็บความเย็นได้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ อ๋ออีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระปุกเก็บสเต็มเซลล์ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคุณแม่ท่านไหนนะคะที่เอ่อต้องการเก็บสเต็มเซลล์ให้ลูกนะคะ ไม่ว่าจะจากสายสะดือหรือเลือดจากสายสะดือนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาเอกสารสเต็มเซลล์ไปด้วยค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดค่ะ แล้วก็ส่วนของอันไหนนะคะ ที่เรายังไม่สามารถหยิบหรือจัดเข้ากระเป๋าได้ตอนนี้นะคะ เช่นเอ่อตลับคอนแทคเลนส์หรืออะไรที่เรามีแค่ชิ้นเดียวนะเอ็มก็จะจดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในโน้ต Post-it นะคะ แล้วก็แปะเอาไว้หน้ากระเป๋าเลย เพื่อที่วันจริงนะคะ จะได้ไม่ลืมว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องหยิบไปเพิ่มนะคะ อย่างอันนี้ก็จะมี
สายชาร์จแบต สายชาร์จแบตกล้องถ่ายรูปอะไรที่เมมๆนะคะ แล้วก็จะห้ามลืมแฟ้มเอกสารอะไรเงี้ยหยิบไปหรือยังคาร์ซีท
กระเป๋านะคะ จะเอากระเป๋าอะไรไปก็ได้นะคะ แต่ว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยน่าจะสะดวกที่สุดเพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะ
ไปไปได้แน่นมาก
ส่วนของของคุณพ่อนะคะ ของพ่อน้องเนี่ยให้เตรียมเอาเองใครจะตามไปเฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เราที่เป็นคุณยายหรือคุณสามีนะคะ ก็ต้องเตรียมไปเองนะคะ ไม่ได้เตรียมให้ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเตรียมแบบได้ดีที่สุดเลย
ก็ปิดเลยปึ๊บ อุ้ยหล่นทุกคนปิดไม่ได้ มันอ้วน อ้าวตายแล้ว ทำไงอะเอาไปเยอะดีกว่าเอาไปขาดนะคะ ขอแค่มันไม่เยอะจนขนาดต้องขน สามสี่ รอบ อันนั้นก็คือเวอร์ไปนะคะ ก็ก็พอแล้วเราไม่อยากให้แบบคนที่ไปเฝ้าเรานะคะ ต้องลำบากแบบไปกลับไปกลับนะคะ
ถ้าใครเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่ไปคลอดไกลๆเนี่ยก็ควรจะเตรียมให้พร้อมเลย เชื่อว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ ก็คือตั้งใจเตรียมตัวให้ลูกคลอดออกมานะคะ แล้วก็ราบรื่นค่ะ
คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่เตรียมตัวจะเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็ขอให้คลอดน้องง่ายๆนะคะ เอ่อปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้สาระจากคลิปนี้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แต่ตอนนี้คือปิดกระเป๋าไม่ได้ เสร็จแล้ว